สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงการล้างรถนะคะ ถ้าเกิดเราจะต้องล้างรถให้ดี ล้างรถให้เจ๋ง ล้างรถให้แจ๋ว แน่นอนค่ะ เราต้องล้างเองนะคะคุณผู้ชมถึงจะถูกใจนะคะ แต่ว่าถ้าล้างเองนะคะ เราจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากให้หายเหนื่อยเราจึงต้องหา car care คู่ใจ ที่จะมาช่วยเราดูแลรักษารถยนต์ตั้งแต่ขั้นตอนการล้าง ไปจนถึงขั้นตอนการเคลือบทุกอย่าง everything ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแนนก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ กับร้าน Albatross Premium Wash นะคะ ซึ่งเป็น car care ชื่อดังย่านถนนรามอินทรากิโลสอง อยู่ภายในสนามกอล์ฟทบที่เนี่ยเขากระซิบมานะคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงในการดูแลรถยนต์อย่าง Naxpro by NipponPaint โอ้โห กระซิบมาขนาดนี้จะจริงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามคะแนนไปพิสูจน์ข้างในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของร้าน Albatross Premium Wash แล้วนะคะ นั่นก็คือโปรกอล์ฟบุญชูนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะโปรอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรกอล์ฟก็คือเป็นโปรทางด้านกีฬากอล์ฟนั่นเองคุณผู้ชม ต้องถามก่อนเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นจากการผันตัวจากการเป็นโปรกอล์ฟมากลายเป็นโปรที่ดูแลรักษารถยนต์ตรงนี้มีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
ก็ตอนนี้เราอายุมาก พอมากแล้วเสร็จแล้วเราก็แข่งน้อยลง
ค่ะ
การแข่งขันมันต้องมันต้องใช้ร่างกายที่สมบูรณ์นะฮะเลยพอดีก็แข่งน้อยลงก็อยู่ๆก็มาทำที่ล้างรถจะดีกว่านะครับ
อืมก็คือว่าเป็นโปรกอล์ฟต้องมีทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับ
เหมือนว่าเราอายุมากขึ้นแล้วแล้วต้องมีเวลาด้วย
ครับ
ต้องมีทุกอย่างค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าผันตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่า
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็น car care ล่ะคะโปร
ก็ทุกคนเนี่ยรักความสะอาดเหมือนกับอาชีพกอล์ฟเป็นนักกอล์ฟอาชีพกับทำ car care ก็คล้ายๆกัน เรารักความสะอาดไม้กอล์ฟที่สกปรกเราหยิบขึ้นมาเนี่ยตีไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ตีไม่ได้
อ๋อ
เราขึ้นรถไปเห็นรถโอ้โหนี่อะไรเนี่ยที่เลี้ยงหนูเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเราต้องมาทำ
อ๋อ แล้วระหว่างการแข่งขันกอล์ฟกับการทำ car care อันไหนคิดว่ายากกว่ากันคะสำหรับโปร
ยากคนละแบบนะครับการแข่งขันกอล์ฟมันก็ต้องใช้การมีวางแผนมีความคิดมีระยะที่ตี
อ๋อยากคนละแบบ อืม
แล้วก็ต้องทนกับความร้อน ส่วน car care นี่ก็ยากไปแบบหนึ่ง
อืม
เราต้องเอาใจลูกค้า
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวรถไม่สะอาด เดี๋ยวสีนู่นเป็นอะไรนี่เป็นอะไรข้างในสะอาดไหมอะไรเหมือนกันคล้ายๆกันแต่มันคนละอย่างกัน คือทางนู้นเป็นกีฬาทางนี้ก็เท่ากับความดูแล
อ๋อ
เหมือนดูแลบ้านนะครับ
อ่า
ถ้าบ้านคุณเลอะเทอะสกปรกรกเลิกนี่ เหมือนกัน
กีฬาเนี่ยเหมือนเราต้องแข่งกับตัวเองด้วยแข่งกับคนอื่นด้วยแต่อย่าง
ใช่ ใช่
car care เนี่ยก็คือว่า
เราแข่งกับลูกค้า
เราแข่งกับลูกค้าอย่าเรียกว่าแข่งลูกค้าเลยเรียกว่าเราต้องเอาใจลูกค้าเป็นหลัก
ใช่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 
อ่าอะไรที่แบบเราไม่พอใจเราอาจจะต้องวางไว้ก่อนแล้วเอาใจลูกค้าเป็นหลักแบบนั้นความยากก็เลยต่างกัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ฮะใช่ครับ
อ่า ช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันดีค่ะโป สถานการณ์โควิดเนาะอ่าหลายๆคนก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้อยากจะทราบว่าทางร้านเนี่ยมีมาตรการรักษาเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิดยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ใช่ ก็เรามีที่หนึ่งก่อนเขาเดินเข้าร้านเราจะมีที่พ่นน้ำยา
ค่ะ
น้ำยาฆ่าเชื้อ อันที่สองที่วัดอุณหภูมิ
อา ค่ะ
และห้องของเราที่มารับแขกเนี่ยจะสูงโปร่งกว้างไม่ใช่แคบๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำให้ดื่มฟรีกาแฟให้ดื่มฟรี
อ๋อ อาต้องบอกก่อนว่าที่พ่นแอลกอฮอล์ของที่ร้านเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมพ่นทั้งตัวใช่ไหมคะโปร
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแบบพ่นทั้งตัวเลยไม่ใช่แบบแค่เจลอะเจลเราก็มี
ไม่ใช่ไม่ใช่เจลมีมีหมด
เจลเราก็มีแต่เรามีพ่นทั้งตัวก่อนเข้าร้านต่างหากอีก
ใช่ ก่อนเดินเดินเข้ามาในร้านนี่จะหยุดแล้วก็ให้เขาพ่นน้ำยาก่อน
อ๋อนี่
แล้วถึงเข้ามาวัดอุณหภูมิ
อ๋อ
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือ
แหมมีแบบว่าเรียกว่าหลายขั้นตอนแล้วก็มั่นใจเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดได้แน่นอน
ครับ ครับผม
ค่ะ และที่ร้าน Albatross Premium Wash มีบริการอะไรบ้างคะโปร
รู้สึกว่าของเรามีทุกอย่างนะครับมีล้างมีเคลือบมีขัด มีติดฟิล์มมีเคลือบแก้ว
อื ม อ๋อ
มีทุกอย่างของเรามีทุกอย่างเลยครับใช่
คือมาที่เนี่ยจบเลย
จบครบวงจรเลยครับ
ก็คือสามารถเช็คเช็คเอ่อต่างๆของรถได้หมด
ได้หมดเลยครับ
อ๋อก็คือครบจริงๆว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะโปร
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าลูกค้ามาใช้บริการที่นี่ ลูกค้าจะได้รับความประทับใจจากที่นี่กลับไปมีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องมีหนึ่งนะการรับแขกการรับลูกค้า
อืม
แล้วก็มารยาทของ เด็กทำงานนะครับต้องเอาใจลูกค้าก่อนอันดับแรก
ค่ะ โอ้โฮดีมากเลยค่ะโปไม่เคยเจอ
ครับ
car care ที่ไหนเหมือนที่นี่เลยนะคะปกติเนี่ยเราก็จะเจอแบบไปถึงก็เอารถทิ้งไว้เราก็ต้องลงมาจากรถแล้วก็มองหาพนักงาน
ใช่ฮะ
แต่ที่นี่คือไม่ต้องมองหาลงรถปุ๊บเจอพนักงานเลย
พนักงานจะมีตอนเช้าเลยหกโมงเช้าจะมารอรับเลยนะครับใครที่มาล้างตอนเช้านี่จะมีคนมารับให้เรียบร้อย
โอ้โฮ หกโมงเช้าเลยเหรอคะโปโอ้โฮถือว่าบริการที่นี่อันดับหนึ่งจริงๆนะคะหนูทราบมาว่าที่ร้านของโปรเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ของ
ครับ
Naxpro ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าทำไมต้องเป็น Naxpro คะ
ก็เราใช้สินค้าที่ของเรานี่ใช้อยู่ในระดับโลก
อ๋อ
ทั่วไปเลยทั่วไปนะฮะไม่ใช่ว่าเอาน้ำยาอย่างงู้นอย่างนี้มาเราต้องใช้น้ำยาที่เขาใช้กันตลอด
คือเรียกได้ว่าต้องได้มาตรฐานจริงๆคืออย่างน้อยเนี่ยมาตรฐานการันตีได้โดยเฉพาะมาตรฐานระดับโลกถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เราไปใช้ของตลาดนัดไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา จะมาใช้แฟบใช้อะไรไม่เอาครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมคะโปร นี่หรือเปล่าโปรอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็กลับมาที่นี่อีก
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
โปรขาเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้มีคนสนใจอยากจะมาใช้บริการกับโปรแล้วแหละ ต้องถามก่อนเลยว่าที่นี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นของเราก็มีอยู่สองอย่างนะครับมี Naxpro บาฟุ้งในราคาที่
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห ก็คือ
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับราคานี้
ก็คือว่าเคลือบเคลือบแก้วเซรามิกจาก Naxpro ผลิตภัณฑ์ระดับโลกเมื่อกี้เลยที่บอกมา
ใช่
แล้วก็มีการติดฟิล์มกรองแสงรอบคัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สองอย่างนี้นะ
ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ถูกมากคุณผู้ชม ถ้าเทียบกับที่อื่นนะ แล้วเราก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานจริงๆ
ถูกต้องครับ
นะคะอย่าง Naxpro เนี่ย โอ้โห ราคานี้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วใช่ไหมคะโปร
ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาก จะมี car care สักกี่ที่ในประเทศไทยคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์คุณภาพสูงอย่าง Naxpro by NipponPaint นะคะ ที่นี่เลย Albatross Premium Wash ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะโปรคะ
ครับ ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกกิโลสองครับ
รามอินทรากิโลสองหรือง่ายๆเลยสนามกอล์ฟทบแหละนะถ้าคน
ครับ ถูกต้องครับสั้นๆ
ถ้าคนแถวนี้รู้จักเนาะก็จะเห็นเลยสนามกอล์ฟทบเลี้ยวเข้ามาเลยใช่ไหมคะโปรขา
ใช่ครับใช่ครับ
เลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็เลี้ยวขวาแล้วเจอเลย
ครับ
Albatross Premium Wash อ่ารับรองนะคะว่าใครที่มาใช้บริการที่นี่คุณต้องได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ
ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ